โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ หนึ่ง ตำบลนาปู่ป้อม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน โดยมีนางสาวอุทัยวรรณ วุฒิสาร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้ดำเนินกิจกรรมจัดตั้งห้องเรียนสีขาว จำนวน หก ห้องเรียน โดยจัดตั้งห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ทุกห้องเรียนอยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และได้จัดทำประกาศ มอบเกียรติบัตรให้ห้องเรียนสีขาว ที่มีผลการประเมินระดับดีเด่นทุกเดือน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตาม เจ็ด มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินงานตามนโยบาย จัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งยังมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียน และชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดร่วมกับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ โครงการค่ายคุณธรรม โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการกีฬาภายในและภายนอก กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้จัดทำแผนสรุปข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และ เอส ดี คิว มีการดำเนินการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง กลุ่มปลอด กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า ซึ่งผลการคัดกรองนักเรียนจำแนกได้เป็นสองประเภทคือ กลุ่มปลอด คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า และกลุ่มเสี่ยง คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นอกจากนี้ โรงเรียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดผ่านระบบคาทัส มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้มีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษา ช่วยเหลือนักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำ เพื่อให้การดำเนินงานบำบัดรักษาออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ และยังส่งผลให้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานการบำบัดรักษาอย่างเป็นระบบ สะดวกต่อการปฏิบัติการในการบำบัด มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีตู้แดงเสมารักษ์ และช่องทางออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การทะเลาะวิวาท โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานดังนี้มีการจัดตั้งชมรม เจน แซด เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เฝ้าระวังการป้องกันปัญหายาเสพติดภายในสถานศึกษา มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว สี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน คอยให้คำปรึกษาช่วยเหลือด้านการเรียน สอง ฝ่ายการงาน คอยสอดส่องดูแลความสะอาดและทรัพย์สินในห้องเรียน สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน คอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมเพื่อนในห้องเรียน สี่ ฝ่ายกิจกรรมนักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในและภายนอกโรงเรียน โดยมีการจัดทำบันทึก เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาปู่ป้อม ผู้นำชุมชนบ้านนาปู่ป้อม ตัวแทนร้านค้าในชุมชนบ้านนาปู่ป้อม เครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ตัวแทนคณะครูโรงเรียนภาคีเครือข่าย อำเภอปางมะผ้า เพื่อร่วมมือกันป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายในและภายนอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลห้องเรียนสีขาว โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาวทุกระดับชั้น จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ดังนี้ มีการบันทึกการปฏิบัติงาน สี่ ฝ่าย ตลอดปีการศึกษา มีการจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปลอดยาเสพติด ปลอดสื่อลามกอนาจาร การพนัน หรือการทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้ขับเคลื่อนการเสริมสร้างทักษะ รู้รอดปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด โดยใช้รูปแบบ เอ็น ที พี Model ส่งผลให้การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้อย่างเป็นระบบ โดยมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการส่งเสริมศักยภาพที่แตกต่างของผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะสติปัญญา สังคมและอาชีพของผู้เรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมการป้องกันยาเสพติด ภายในและภายนอก ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีรายละเอียดดังนี้ N Need to know of the problem คือการรับทราบปัญหาด้านต่างๆของผู้เรียน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการค้นหา สำรวจข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงในด้านต่างๆ P Purpose คือการกำหนดวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายให้ชัดเจน และสอดคล้องกับปัญหาที่ได้ จากการนำผลคัดกรองของผู้เรียน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ และกำหนดเป้าหมายการดำเนินงาน ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่บูรณาการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด ในการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังนี้โครงการค่ายคุณธรรม เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมให้กับผู้เรียน โครงการกีฬาสีภายในและภายนอก เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อห่างไกลจากยาเสพติด โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ประกอบไปด้วย กิจกรรมอบรมธรรมะทุกวันศุกร์ และกิจกรรมจิตอาสาหรือบำเพ็ญประโยชน์ ภายในและภายนอกโรงเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงาม โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมครูแด กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่ ทักษะอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงหมู เลี้ยงกบ P Participation คือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการจัดการเรียนรู้ด้านยาเสพติดและอบายมุขและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันยาเสพติด มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้ ผู้บริหารสร้างความรู้ความเข้าใจ ความตระหนักให้แก่คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด และนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบคณะกรรมการในการทำงาน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนยังได้จัดทำบันทึกข้อตกลง ร่วมระหว่างภาคีเครือข่าย และแบบประเมินความพึงพอใจ และแบบประเมินการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว พร้อมกับติดตาม ประเมินผลวิเคราะห์อภิปรายผล และนำข้อมูลของการดำเนินกิจกรรม มาวิเคราะห์ในรูปแบบของการมีเหตุผล และสะท้อนสิ่งที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม P Publish คือการเผยแพร่นวัตกรรมให้แก่องค์กรภายนอก โดยมีขั้นตอนการปรับปรุงการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สรุปและรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่และอบายมุขต่อสาธารณชนผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมจริงๆ โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สาม ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผ่านการประกาศและลงสื่อออนไลน์ต่างๆ รวมไปถึงแจ้งในกิจกรรมประชุมผู้ปกครองและการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จากการดำเนินงานตามรูปแบบการเสริมสร้างทักษะรู้รอดปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดโดยใช้รูปแบบ เอ็น ที พี Model ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อมมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับดังนี้ โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อมได้รับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อมได้เข้ารับการประเมินโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อมได้เข้ารับการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับเขตสุขภาพที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อมได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่ดำเนินงานตามเจ็ดมาตรการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ โรงเรียนผู้บริหารและครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมา ปปส ระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ได้รับรองเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับ สาม ดาว ตัวแทนนักเรียนได้เข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตัวแทนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับอำเภอและระดับจังหวัด ในรุ่นมัธยมต้น จากคลิปวิดีโอสั้น ในหัวข้อ How to Say No ยาบ้า ในโครงการสื่อสารสร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้า โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โรงเรียนบ้านนาปู่ป้อม ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ภาคีเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในอำเภอปางมะผ้า และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมมือกันในการพัฒนา ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันในการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรม เพื่อพัฒนาประเทศชาติสืบไป